มาครับพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้ามื้อนี้นะครับ หมอกลงแล้วนะครับพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วง ก็ช่วงกลางพรรษา กลางพรรษา ช่วงนี้ก็กลางกันยานะ หมอกเริ่มลงอากาศเริ่มเย็น แสดงว่า ฝนก็สิ ช่วงปลายฝนแล้วล่ะครับ สิเริ่มเข้ายามหนาวแล้ว เพราะหมอกเป็นสัญญาณว่าถ้าหมอกลงนี่ก็คือมันเริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มต้นฤดูหนาว แต่ก็ยังบ่เป็นแบบทางการนะ ถ้าแบบชาวบ้านเราสังเกตเบิ่งก็รู้นะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่ม เริ่มเย็นแล้ว แต่ฝนก็คงสิมีประปรายนะฮะ ก็คงสิมีประปรายทั่วไป เพราะตามข่าวเพิ่นก็คงสิยังมีอยู่ อาจสิมีพายุบ้าง แต่บางพื้นที่ก็แล้ง ก็แปลกมากครับ บางพื้นที่ก็ท่วม บางพื้นที่ก็น้ำหลายเกินไปหลายโพด บางพื้นที่ก็น้ำบ่พอ บรรยากาศช่วงนี้เป็นหมอกนะ เป็นเรื่อๆ เพราะดวงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับ อาทิตย์กำลังขึ้นเลย อันนี้ก็เป็น เป็นข้าวงันนะครับเนี่ย นี่ข้าวงัน <coughs> กำลังแตกกองาม แต่ทางนี้ก็เป็น อันนี้เป็นข้าวดอครับเนี่ย ข้าวดอออกฮวงแล้ว เป็นข้าวดอ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ บรรยากาศอยู่แบบบ้านเฮา วิถีแบบสโลไลฟ์ ส่วนอันนี้ก็เป็นไร่นาที่ปลูกถั่วลิสงแล้วนะ พวกถั่วดินเนี่ย แปลงปลูกถั่วดิน เม็ดถั่วดินยังเห็นอยู่เลยครับ ยังโผล่พ้นอยู่เลย เพิ่นคาดกบบ่เบิด นี่เม็ดถั่วดินนะ อืม เขาก็กบไว้ ก็ช่วงนี้พอดี ช่วงที่ฝนมันทิ้งช่วงนะ เราก็ได้จังหวะชิงปลูก คนที่สิปลูกเฮ็ดเกษตรช่วงนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะว่าพื้นที่ใดเขาปลูกหยังแหน่ แต่แถวบ้านนี่เขาปลูกหมากถั่วดินยามนะ อันนี้ก็เป็น เนี่ยเป็นดิน ดินทรายปนทรายเหนียวปนทราย เพราะเมื่อก่อนนะน้ำมันท่วม มันท่วมแล้วมันก็ลาดเข้ามา มันก็พัดเอาทรายนี่มาปนดินในไร่นานะ พอเราไถพรวนไถกลับไปกลับมา มันก็เลยกลายเป็นดิน ดินเหนียวปนทราย ออกทรายท่งหลาย ก็ทรายประมาณจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราชิงปลูกก่อน เวลาเราเก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็ได้ราคานะ เพราะธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ มันขึ้นอยู่กับ demand supply นะ ในเมื่อ ก็คือราคาสินค้าทั่วไปนะครับ คือมันมีออกก่อนสิได้ราคากว่า แล้วมันมีน้อยก็เป็นราคา แล้วพอถ้าเกิดว่าคนอื่นก็เก็บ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 เกี่ยวผลผลิตมา มันหลาย ราคาก็ตก มันก็เป็นแบบนี้ก็เป็นธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจได้ว่า โอ้ มันเป็นแบบนี้เราก็อยู่ได้ ส่วนหลังๆนั้นราคามันลงเราก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราได้ขายราคาในหัวปีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไถปลูกแล้วคาดเกลี่ยหน้ามันแล้ว แต่ก็ควรสิเฮ็ดร่องไว้นะครับ ร่อง ร่องตรงข้างนะฮะ อันนี้เราคาดคาดแล้วในในข้างข้างคันนาเนาะก็ควรสิเฮ็ดเป็นร่องไว้ กับในกลางกลางไร่นานะ เพื่อประโยชน์ของมันก็เพื่อเวลาเราสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่แล้วก็เวลาเราเคาะน้ำนะ เป่งน้ำปล่อยน้ำออก เวลาเคาะน้ำแล้วก็ให้น้ำมันมาสุดท้ายแล้วก็มาลงตกลงในร่อง เป็นอันจุดสุดท้าย แล้วก็เป็นการ เพราะว่าถ้าน้ำขังมันก็สิเฮ็ดให้ถั่วดินเน่าพร้อมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขังหลาย เฮ็ดให้พืชพันธุ์เรามันเน่า เราก็ต้องสูบน้ำใส่แล้วก็ปล่อยออกนะครับ นี่ก็พาชมบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ตอนเช้า เพราะบางคนก็อยู่ในเมืองในหยังก็อาจสิบ่มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ก็พาเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮา วิถีบ้านเฮานะครับ อยู่แบบธรรมชาติไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับ